หนึ่งวิธีใช้จัดการเมื่อมีคนมาว่าเราค่ะ วันนี้แน่นอนค่ะในวันที่เราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ๆ หรือเรากำลังสร้างสิ่งต่างๆ ให้กับชีวิตเรา เหมือนอย่างเช่นครูค่ะ วันที่แรกที่ครูเข้าสู่โลกออนไลน์ ที่ครูกำลังจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใหม่ๆ ครูลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แน่นอนค่ะ มันไม่มีใครเห็นด้วยกับครูอยู่แล้วค่ะ ไม่มีคนดูบ้างโดนบูลลี่โดนว่าสารพัดค่ะในวันที่เราเริ่มต้นโดนโอไม่มีใครเห็นด้วยเลยในวันที่เราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเพราะทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนคิดว่าเรากำลังเพ้อเจ้อทุกคนคิดว่าเรากำลังถูกล้างสมองในเรื่องของการสร้างชีวิตใหม่ๆ ทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าความรวยมันจะง่ายขนาดนั้น หาว่าครูบ้าบ้างเพราะว่าครูทิ้งร้านดอกไม้เพื่อมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในขณะที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน ทุกคนบอกว่ามึงไม่มีประสบการณ์มึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรครูบอกเลยว่าวันนั้นนะคะ ในวันที่ครูถูกคนเหล่านั้นว่า หรือไม่มีใครเห็นด้วยเพื่อนไม่คบหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกกับตัวเองเสมอ คือครูเชื่อค่ะ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เพราะครูเห็นความเป็นไปได้ และรู้เทรนด์ของโลกครูจึงตัดสินใจที่จะเข้าสู่ โลกออนไลน์ แต่ที่มันมากไปกว่าความเชื่อนั้นค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูกำลังบอกกับตัวเอง หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าฉันก็เชื่อนะ แต่ฉันจะจัดการอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองอย่างไรในวันที่มีคนว่าเรา เช่นนั้นครูเข้าใจคุณเป็นอย่างดีค่ะ เพราะครูเป็นมันมาก่อน สิ่งนั้นที่ครูจัดการตัวเองได้ในวันนั้น และบอกกับตัวเองซ้ำๆในวันนั้นค่ะ ครูบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง แม้ว่าวันนี้เราโพสต์เงิน เราโพสต์ความสุข เราโพสต์การขายดี แม้ว่าเราจะยังไม่ขายดีในวันแรก แน่นอนค่ะมันจะมีคนบอกคุณว่าเพ้อเจ้อนะมันเป็นรูปของเขามาโพสต์เนี่ยมันโปรแกรมจิตอย่างงู้นอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องบอกกับตัวเองค่ะว่าไม่เป็นไร ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง ฉันกำลังสร้างการขายดีให้เกิดขึ้นกับตัวฉัน หรือว่ามีเจ้าหนี้มาทวงคุณค่ะในวันที่คุณกำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะเราต้องสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเองถูกไหมคะ แน่นอนคุณจะถูกเจ้าหนี้ว่า คุณอาจจะถูกคนทวงถามเงินของคุณ และคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมอะฉันกำลังสร้างอยู่ คุณอย่าไปพูดแบบนั้นกับเขา แต่คุณจงบอกกับตัวเองค่ะว่า ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างความสำเร็จของฉัน และถ้าใครมีคนมาถามคุณว่ารวยหรือยังล่ะขายออนไลน์นะเห็นบอกว่ารวยนักรวยหนาไหนละตังอะมาใช้หนี้หรือยัง ถ้ามีคนถามคุณแบบนี้คุณจงตอบกับเขาไปเลยว่าอ๋อพี่แน่นอนค่ะพี่เดี๋ยวเจอกันค่ะ หนูกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างอยู่อีกนิดเดียวค่ะพี่ให้เวลาหนูหน่อยนะคะ ให้โอกาสหนูหน่อยนะคะ เจรจาและบอกกับเขาเช่นนั้น และเราจะได้ปูเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง จิตของคุณจะฟูค่ะ ความรู้สึกของคุณจะตื่นเต้นในการลุกขึ้นมาสร้าง เพราะเรากำลังสร้างมันให้เกิดขึ้นจริง ๆ และไม่นานค่ะสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะครูเป็นมาก่อนและครูสร้างแบบนั้นมาก่อนจนวันนี้ครูประสบความสำเร็จแล้วจริง ๆ คุณสามารถย้อนเรียนกับครูได้หน้าTikTok นี้ได้